ในเวลาต่อไปนี้ทุกคนจะได้พบกับตระกูลลาแซมี่ขอเชิญพบกับคนแรกได้เลยค่ะ คนแรกนะคะเขามีฉายาว่าลิซ่าค่ะ น้ำหนักน้ำหนักไม่ต้องพูดถึงแค่รู้น้ำหนักก็กินขาดแล้วนะคะแต่เราต้องไปเจอกับพี่น้องของเขาอีกนะคะ อีกสามคนเชิญชมได้เลยค่ะ คนที่สองเชิญได้เลยค่ะ คนนี้ชื่อมินนี่นะคะ ไม่มีอะไรจะพูด แค่ดูหน้าตาเขาก็รู้แล้ว เชิญพบกับคนที่สามได้เลยค่ะ คนนี้ชื่อทอเรียนะคะ เธอเป็นคนที่เลิศที่สุดในศตวรรษนี้นะคะ นี่เธอสูงมากแล้วก็เชิดมากค่ะ ถ้าไม่รู้จักกับเขานี่เราจะพูดกับเขาได้เลยนะคะ คนที่สามค่ะ ปามี่แห่งตระกูลฉัน คนที่สี่ค่ะ เธอเธอเป็นคนที่ แล้วต่อไปเราขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านออกมาให้สัมภาษณ์ได้เลยนะคะ เราเราขอ เราขอเราสัมภาษณ์คุณปามี่ก่อนเลยนะคะ เอ่อ ดิฉันอยากถามว่าทำไมคุณถึงเลือกเลือกแต่งตัวสไตล์นี้อะคะทำไมถึง
เกาหลีเกาหลีอะค่ะ
นี่นี่เกาหลีเหรอคะ
ถ้าเขาแบบ
ขอขอลองอธิบายแต่ละชิ้นส่วนหน่อยได้ไหมคะว่าออกออกมาจากความคิดยังไงอะค่ะ
เราต้องยืนเนอะ
ลองอธิบายให้ฟังหน่อย
อ๋อ
มายืนเลิกก่อนแทน
ก็อันนี้ค่ะเป็นขนนกอะค่ะขนนก ก็ทำมาจากเมืองนอกค่ะ
แล้วกระเป๋านี่ล่ะคะ
กระเป๋าเอามาจากหนังควายค่ะ
หนังควายมาปั้น
แล้วรองเท้านี่ล่ะคะ
รองเท้านี้อะค่ะ ก็ เรียนชื่อกูตอบดิ
ตอบมาสิคะ
ทำมาจระเข้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำมาทำมาจากหนังจระเข้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วคนที่สองเลยนะคะ คือคุณทอเรียค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลองอธิบายถึงการแต่งตัวของคุณหน่อยคะว่า
เป็น
ปัจจัยใดถึงทำแต่งตัวแบบนี้อะค่ะ
จะเป็นแนวสาวเปรี้ยวนะคะ จะแบบแอบหวานซ่อนเปรี้ยวนิดนึง
กินตัวตัว
ส่วนบนก็จะหวานนะคะ แต่ส่วนล่าง
ไหนขอดูส่วนล่างหน่อย
จะเปรี้ยวมากค่ะ จะเป็นแบบ
เห็นไข่ย้อยเลย
จะโตนะคะแต่ว่าเราก็ไม่แคร์เราเราสวยค่ะ แล้วกระเป๋านี้นะคะ คุณพ่อนะคะซื้อให้คุณแม่ตั้งแต่ตอนสาวๆอะค่ะแล้วแบบ
ของเก่าอย่างเงี้ยแหละรีบตัดซื้อ
เป็น เป็นหนังจระเข้อะค่ะ จะสวยมากนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราไปเจอคนที่สามเลยนะคะ คุณมินนี่ค่ะ ลองอธิบายถึงการแต่งตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะเออก็คือเป็นสาวแบบโบราณโบราณนะคะ คือคนคนแบบคนไทยอะค่ะ ก็อนุรักษ์ความเป็นไทยนิดนึงคือมีเชื้อชาติไทยอยู่ เอมงกุฎเนี่ยนะคะ มาจากเปอร์เซียค่ะอย่าตูมอีดอก มาจากเปอร์เซียนะคะ
วิภาพ หลุดค่ะ
เพชรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แต่ขอดูเพชรหน่อยนะคะแต่เราจะซูมเป็นค่ะอันนี้เป็นเพชรนี่แต่แต่ละเม็ดเนี่ยมาซ้ำไม่ต่างประเทศเลยนะคะแล้วแต่เราก็มารวมกันได้ค่ะ
ค่ะส่วนส่วนผ้านี่นะคะผ้าที่โพกหัวนี่นะคะก็ไหมไทยแท้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วรองเท้า
มาจากไหนคะแท้ค่ะกระเป๋าอย่าเพิ่งกระเป๋าก่อน
รองเท้านี่เหรอคะ อ่าได้ค่ะ
กระเป๋านี่นะคะมาจากแว่นท็อปเจริญอย่างดีเลยนะคะ ส่วนโทรศัพท์เบเบค่ะรุ่นโบรุ่นใหม่เลยนะคะ
รุ่นโบใช่เหรอคะรุ่นโบ
เออนั่นแหละค่ะ
เอารองเท้า
ส่วนรองเท้าคู่นี้นะ ก็ทำมาจากหนังพลาสติกแท้อย่างดีเลยค่ะ
โอเคนะพี่โจที่เสียนะคะคุณลิซ่า
เป็นไงคะ
ต้องอธิบายถึงการแต่งตัวหน่อยค่ะ
ก็แบบไฮโซแบบพังพังผสมกันแบบอะไรอย่างนี้นะคะ
จริงนะคะคุณคุณลิซ่านี่เป็นคนซ่อมรูปนะคะแต่จริงๆน้ำหนักเท่าไหร่เราก็อยากทราบอยู่เพราะเห็นมีคนบอกว่าคุณคุณไม่ใช่คนอ้วนแต่ว่ามี
อ่าพวกนี้มันแบบ
ไหนขอลองดูส้นทรงหน่อยได้ไหมคะลองหมุนให้เราดูหนึ่งทีค่ะ ว้าวถ้าสวยมาใส่นี้นะคะข่าว
ค่ะ
เราทางเราก็ขอจบการสัมภาษณ์ตระกูลเฉินเพียงแค่นี้นะคะ
ร้อยเลยแล้ว ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ